แก๊งไหนอยากออกโรง โชว์ skill ด้านภาษา ห้องเรียนของเราขอต้อนรับ มาสนุกกับคำถามภาษาไทยรอบตัว พร้อมลุ้นคำตอบไปด้วยกันในรายการเกมท้าภาษาไทย และแก๊งที่จะมาบุกห้องเรียนของเราสัปดาห์นี้ ครอบครัวแพร่แสงเอี่ยมนำทีมโดยทูตการท่องเที่ยวตัวจิ๋วคนนี้ น้องเรสครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรฤทธิ์แพทย์แสงเอี่ยมครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเลสครับ เป็นทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและกีฬาเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรืออย่างไร แต่เชิญมาพบกับรายการเกมท้าภาษาไทย มาดูตรงนี้เลยครับ นี่คือเก้าอี้เลื่อนล้อสนุกๆที่เหมาะกับสรีระของทุกคนที่มาเยือนห้องแห่งนี้เพิ่มฟังก์ชันติดล้อพิเศษ มาดูตรงนี้เลยครับ นี่คือครอบครัวของผมครับพ่อแบ้งมือกลองสุดหล่อ แม่หนูนาช่างตัดผมสุดแซ่บครับ และผมน้องเลนครับและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือพิธีกรสุดหล่อของเรา พี่คิวคิวสไลด์ที่เปลี่ยนจากคำถามง่ายๆเป็นคำถามยากๆครับ
เฮ้ ยน้องเลสโอ้ยเกือบจะดีแล้วครับแต่ว่าพี่คิวเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนคำถามง่ายๆให้เป็นคำถามยากๆนะครับ
ผมเห็นในรายการทุกครั้งเลยครับ พี่คิวชอบเปลี่ยนจากคำถามง่ายๆเป็นคำถามยากๆทุกครั้งเลยครับ
ไม่จริงพี่คิวไม่ทำแบบนั้นทีมงานทั้งนั้นเลยครับไม่เชื่อเดี๋ยวพิสูจน์ด้วยวันนี้เลยดีกว่าอ้าวต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่เกมท้าภาษาไทยครับและแน่นอนครับต้อนรับครอบครัวแพร่แสงเอี่ยมเอาแหละพูดถึงวิชาภาษาไทยน้องเลสชอบไหมครับ
ชอบครับ
ยากไหม
ไม่ครับ
ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
สำนวนครับ
สำนวนเหรอแล้วคุณพ่อคุณแม่ชอบอะไรครับคุณพ่อชอบภาษาไทย
สำนวนเหมือนกันครับ
สำนวนเหมือนกัน
ตามลูกเลยครับ
อ่าคุณแม่ก็ชอบสำนวน
ไม่ชอบกรค่ะ
แม่ชอบกลอนกลอนแบบว่าล็อก
ใช่ กรแปดเอาไว้ใช่
อ๋อกลอนแปดกลอนแปดกลอนแปดผมก็ไปสกลอนล็อกเลยนะครับผมอ่ะพี่คิวมีเรื่องของวรรณคดีไทยชอบไหมครับ
ชอบ
เพราะว่าวรรณคดีไทยเนี่ยมันน่าเรียนรู้มันมีตัวละครเยอะแยะมากมายและที่สำคัญตัวละครเนี่ยมีชื่อเสียงด้วยตัวละครฮิตๆเพียบเลยมีตัวละครอะไรบ้างไปชมเลยครับ
ก่อนจะไปทำความรู้จักกับตัวละครยอดฮิตในวรรณคดีไทย เรามาทำความรู้จักกับวรรณคดีให้มากขึ้นก่อนดีกว่า วรรณคดีก็คืองานเขียนที่ถูกยกย่องว่าแต่งดี ใช้ภาษาได้ไพเราะ จนทำให้คนอ่านเกิดอารมณ์สะเทือนใจ แถมยังช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นได้ จากคติสอนใจด้วย ซึ่งวรรณคดีก็มีทั้งแบบที่เล่ากันมาปากต่อปาก เช่น ปลาบู่ทอง ไกรทอง และแบบที่มีการบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น พระอภัยมณีของสุนทรภู่ เอาละครับ ได้เวลาทำความรู้จักกับตัวละครในเรื่องต่างๆกันแล้ว มาเริ่มกันเลย ตัวแรก ผีเสื้อสมุทรจากเรื่องพระอภัยมณี ในเรื่องนี้เนี่ย นางเป็นยักษ์ที่หลงรักพระอภัยมณีครับ ก็เลยลักพาตัวมาอยู่ด้วย และมีลูกด้วยกันชื่อว่าสินสมุทร ต่อมาเงาะป่าจากเรื่องสังทอง ซึ่งจริงๆแล้วคือพระสังที่สวมรูปเงาะไว้ปิดบังร่างกายสีทองของตน สุดท้ายแก้วหน้าม้าจากเรื่องแก้วหน้าม้าหญิงสาวหน้าตาเหมือนม้าแต่เป็นคนฉลาดและมีสติปัญญาเฉียบแหลมกล้าหาญ
อ่าเป็นไงฮะตัวละครในวรรณคดีไทยโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยครับนึกถึงตัวละครไหนอีกครับอ่า
พระอภัยมณีครับ
พระอภัยมณีเอาคุณพ่อมีอีกไหมฮะ
สังทองครับสังทอง
สังทอง
มันจะอยู่ในหอย
คุณแม่ครับ
ชาละวันค่ะ
ชาละวัน
ใช่
ตัวละครในวรรณคดีไทยแต่ละตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์ชัดเจนเพราะนั้นไม่เสียเวลาครับเข้าสู่คำถามของเราดีกว่าครับคำถามข้อที่หนึ่งฮะเกมท้าข้อที่หนึ่ง ขอท้ายตอบเกี่ยวกับตัวละครเหล่านี้ครับ
ว้า
เฮ้ย
ว
โอ้มาไงเนี่ย
อะไรอ่ะมาได้ไงคุณพ่ออย่าถามเลยครับมันเป็นพลังของผมครับแต่บอกเลยครับจากภาพปริศนาเหล่านี้นะครับคำถามของเราคือเป็นตัวละครจากวรรณคดีตัวใดบ้างอ่าเดาออกไหม
เดาครับ
โอ้ย
เดาตรงกลางน่าจะเป็นหนุมานครับ
ตรงกลางน่าจะเป็นหนุมานดูตรงไหนครับเลสครับ
ดูตรงขาวๆแล้วก็อาวุธของมันครับ
อาวุธเป็นอะไรครับ
เป็นสามง่าม
คุณพ่อเหรอครับ
ขวาดูจากสีน่าจะ ทศกัณฐ์หรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
คุณแม่เหรอครับ
ม้านิลมังกรค่ะ
ดูจากอะไรครับ
สีดำ
สีดำเพราะนั้นเราไปดูตัวเลือกกันดีกว่าครับ
ว้าว
โห
อ่ะตัวเลือกของผมคือกอไก่ม้านิลมังกร หนุมานทศกัณฐ์ ขอไข่คือนางเงือกหนุมานพระรามโอ้แถวบนนี่เหมือนตอบกันมาหมดเลยนะครับพร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไป
ไปเลยไปเลยไป
ไป
ไป
มั่นใจที่ตัวเองตอบหรือเปล่า
ว่าอ่ามั่นใจมาก
เหมือนจะมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองตอบน้องเลสครับหนุมานนี่มันมาจากวรรณคดีเรื่องอะไรครับ
รามเกียรติ์ครับ
รามเกียรติ์ character ของตัวละครหนุมานเป็นยังไงครับ
มีสีขาวๆครับ
มีสีขาวๆแล้วเป็นไงครับ
มีอาวุธเป็นสามง่าม
คุณแม่ตอบมา
ม้านิลมังกร
ม้านิลมังกร
ค่ะ
ม้านิลมังกรนี่จากวรรณคดีเรื่องอะไรครับ
เอ่อเรื่องภาพพระมณีค่ะ
พระอภัยมณี
ใช่
ม้านิลมังกรเป็นพาหนะของ
สุสาคร
สุดสาคร
ใช่ค่ะมีตัวเป็นม้ามีหัวเป็นมังกรค่ะ
อ่า และนี่คุณพ่อตอบมาว่าทศกัณฐ์ทศกัณฐ์จาก
เขียวเขียว
จากวรรณคดีเรื่อง
รามเกียรติ์ครับรามเกียรติ์
รามเกียรติ์แต่ถือว่าชัดเจนมากๆเพราะนั้นข้อนี้มั่นใจว่าถูกแน่ๆจากคำถามของเรานะครับถามไปแล้วครับว่าภาพที่เราเห็นอยู่
มั่นใจ
นี่คือภาพปริศนาครับเป็นตัวละครในวรรณคดีถามว่ามีตัวละครในวรรณคดีอะไรบ้างตอบมาอย่างชัดเจนคือม้านิลมังกร หนุมานและ
หนุมาน ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โอ้โห และแน่นอนครับสามภาพนี้ก็คือม้านิลมังกรหนุมานและทศกัณฐ์เราไปดูภาพเฉลยกันดีกว่าครับว่าภาพเฉลยเต็มๆแล้วของสามตัวละครในวรรณคดี ที่เราถามไปเป็นยังไงเริ่มจากอันแรกม้านิลมังกรครับนี่ อ่าม้านิลมังกรครับเป็นตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณีนะครับเป็นพาหนะของสุดสาครซึ่งเป็นลูกของพระอภัยมณีนั่นเองครับม้าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะเด่นคือเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างม้ากับมังกรครับ โดยส่วนหัวเนี่ยเป็นมังกรส่วนตัวจนถึงขาจะเป็นม้าครับและมีหางเหมือนนาคหรือพญานาคนั่นเองครับ ตัวต่อไปครับตัวละครตัวที่สองครับจากเรื่องรามเกียรติ์นี่คือหนุมานนั่นเองฮะ เป็นลิงเผือกครับทหารเอกของพระรามมีผิวกายเป็นสีขาวใส่ต่างหูมีขนเพชรและเขี้ยวแก้วครับสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ครับ และตัวละครตัวสุดท้ายของเราครับคือทศกัณฐ์ครับเป็นตัวร้ายจากเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองครับเป็นยักษ์ครองกรุงลงกา กายเนี่ยเป็นสีเขียวครับมีหน้าถึงสิบหน้าและมีมือยี่สิบมือครับ ตอบถูกต้องแบบนี้รับไปเลยทุนการศึกษา สองพัน บาท ข้อแรกผ่านไปแบบสบายๆลุยกันต่อในข้อต่อไปดีกว่าข้อต่อไปครับคิวจะชวนมาสะกดคำกันอ่ามีคำไหนที่เราสะกดผิดบ้าง
อัญมณีครับ
อัญมณีโอ้คำนี้ก็ยากเหมือนกันนะ คุณแม่มีไหมครับ
อัฒจันทร์ค่ะ
อัศจรรย์
ใช่
ตัวกลันอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
บางทีอาจจะเขียนผิดกันได้คุณพ่อมีไหมครับ
ยากทุกคำเลยครับแต่ครับ
ยากทุกคำเลยครับ
แต่มีคำหนึ่งสะกดไม่เคยผิดเลยครับ
เอ้ยคำไหนครับ
คำว่ารักครับ
โอ้โห
คิมิโนโตะเลยครับ
หวานเจี๊ยบโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วพักดีกว่าผมว่าเราไปเรียนรู้เรื่องการสะกดคำกันดีกว่าครับวันนี้ครับสะกดคำเกี่ยวกับผลไม้มีคำว่าอะไรบ้างไปชมเลยครับ
มาสะกดคำทับศัพท์ที่เกี่ยวกับผลไม้กัน เริ่มกันที่ผลไม้ชนิดแรก แอปเปิลคำนี้เมื่อเขียนเป็นคำทับศัพท์ต้องเขียนว่าแอปเปิลคำว่าแอปต้องสะกดด้วยปอปลา ส่วนเปิ้ลสะกดด้วยลอลิง และไม่ต้องใส่ไม้โทนะครับ เพราะตามหลักการเขียนคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษจะไม่ใส่วรรณยุกต์ถ้าคำนั้นไม่ตรงกับคำที่มีอยู่แล้วในภาษาไทย ชนิดต่อมา ผลรีรีสีเหลืองสดใสแบบนี้คือเลมอนครับ ถ้าจะเขียนเป็นภาษาไทยให้ถูกต้องคำว่าม่อนไม่ต้องใส่ไม้เอกนะครับ สุดท้ายอะโวคาโดสะกดเป็นคำทับศัพท์ได้ว่าอะโวคาโดคำแรก อา ต้องสะกดด้วยสระอา ไม่ใช่สระอะ เพื่อให้ออกเสียงได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด และโดคำสุดท้ายไม่ต้องใส่ไม้โทนะครับ
เป็นไงฮะโอ้โหการเรียนของเรานอกจากได้เรียนรู้เรื่องการสะกดคำแล้วยังได้เรียนรู้เรื่องคำทับศัพท์อีกด้วย เข้าสู่เกมท้าข้อที่สอง ขอท้าให้ตอบเกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้ครับ นี่ นี่คืออะไรครับ
สตรอเบอร์เลอร์
แฮ่
สตรอเบอรี่
แฮ่
ถูกแล้ว
ครับผู้ถูกแล้วครับ <laughs> มันคือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ่า ผมบอกได้คำเดียวว่านี่คือผลไม้ที่หลายๆคนชอบ อร่อย เขียนให้ดูผมจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับสตรอเบอรี่ ถ้าผลไม้ชนิดนี้เขียนทับศัพท์ เป็นภาษาไทย ต้องเขียนแบบไหนครับ ระหว่าง
เอาแล้วสิครับ ผลไม้ชนิดนี้แต่ละคนน่าจะเคยกินแน่นอน แต่ถ้าจะเขียนเป็นภาษาไทย เขียนแบบไหนถึงจะถูก ลองทายไปพร้อมๆกันนะครับ
นี่ ความแตกต่างกันระหว่างตัวเลือกนะครับกอไก่และขอไข่คือกอไก่ไม่มีรอเรือ และวอแหวนกลัน อ่า และก็กอไก่มีไม้เอกขอไข่ไม่มีไม้เอกแน่พร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ เคยไปตลาดแล้วไปซื้อไหมครับเห็นเขาเขียนไหมครับ เขาเขียนแบบไหนครับ
เขียนแบบข้างล่าง
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า ขอไข่ถึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เพราะว่าขอไข่ถ้าเป็นคำทับศัพท์จะไม่มี พวกไม้เอกครับ
อ๋อไม่มีวรรณยุกต์
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ทุกคำของคำทับศัพท์ที่จะไม่มีวรรณยุกต์นะ
ส่วนใหญ่จะไม่มี
ส่วนใหญ่จะไม่มีแล้วถ้าเกิดที่มีมีเพราะอะไร
มันออกเสียงสูงหรือเปล่า
คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นขอไข่ครับ
เออไม่มีเอกเหมือนกันค่ะคำว่าลี่อะค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
แค่นั้นเลย และไอ้ไอ้ไอ้
การันวอแหวน
รอเรือวอแหวนกรันเกี่ยวไหม
มันก็ทับศัพท์ของภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่น่าจะเป็นหลักที่แบบว่าไม่มีวรรณยุกต์น่าจะเป็นส่วนสำคัญมากกว่า
ก็เลยไปดูที่คำว่าลี่
ใช่ มันมี R อยู่ครับมันก็น่าจะเขียนเป็นทับศัพท์เป็น straw อย่างเงี้ยถูกแล้ว
พอมี R เลยต้องมีรอเรือ
แล้วก็มี W A W มันก็จะเป็นออ่างวอแหวนการัน
คุณพ่อกำลังจะบอกว่าเราแกะตามตัวอักษรภาษาอังกฤษพอมี
ใช่อ่า
R ก็เลยต้องมีรอเรือ
ใช่
แล้วก็
ใช่
คำทับศัพท์มักไม่มีวรรณยุกต์
ไม่มีวรรณยุกต์
แล้วถ้าเกิดมันมีล่ะถ้ามีแสดงว่าผิดใช่ไหม
อาจจะผิดหลักผิดหลักผิดผิดหลัก
อันนั้นผิดหลัก
ผิดหลักของคำคำทับศัพท์ภาษาไทยอย่างเงี้ย
อ่าแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะเดี๋ยวจะบอกนะครับแต่ตอนนี้มั่นใจว่าขอไข่แน่ๆ เพราะนั้นคุณผู้ชมครับคิดว่าไงครับคำคำนี้ผลไม้ชนิดนี้สตรอเบอรี่ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเขียนทับศัพท์เป็นภาษาไทยควรจะต้องเป็นกอไก่หรือขอไข่ตอบมาแล้วนะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ลุ้นเลยลุ้น
ถูกไหมครับ
ถูก
ถูกครับ
ถูก
ถูกต้องครับ แต่จริงๆแล้วมันมีหลักนะฮะตามหลักการเขียนคำทับศัพท์เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าเราเขียนให้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา กับการออกเสียงมากที่สุดสมมุติคำนี้มันคือสตรอเบอรี่เมื่อกี้ที่คุณพ่อพูดถูกเลยเราดูตามตัวอักษร S T R A W B E R R Y นะครับ เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่ามันควรจะต้องมีรอเรือเพราะมันมีตัว R ใช่เลยครับเราแกะตามตัวอักษรเลยและการออกเสียง
อา
straw
สตรอ
strawberry
สตรอเบอรี่
มันต้องมีรอเรืออ่า A คือออ่าง W นี่ครับ นี่ครับ จึงต้องมีวอแหวนครับแต่หลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมวอแหวนถึงมีตัวการันเพราะตัว W เราไม่ออกเสียง เบอร์รี่ตรงนี้แตกต่างกันที่ด้านบนมีไม้เอกด้านล่างไม่มีไม้เอก อ่ะเมื่อกี้น้องเลสพูดมาบอกว่าอ้าวคำทับศัพท์ที่เราเขียนมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีวรรณยุกต์ถูกต้อง คำนั้นเนี่ยจะไม่มีวรรณยุกต์ถ้าไม่ซ้ำ อ่าซึ่งคำว่าลี่ นี่ ไม่ซ้ำ ก็เลยต้องไม่มีวรรณยุกต์เพราะว่าตามหลักแล้วนะครับการเขียนคำทับศัพท์นะครับของราชบัณฑิตยสถานนะครับบอกว่าถ้าคำนั้นไม่ซ้ำกับคำที่มีอยู่แล้วในภาษาไทยไม่ต้องใส่วรรณยุกต์ครับซึ่งเราหมายถึงทั้งคำสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ยังไม่ซ้ำในคำภาษาไทย ลี่จึงไม่จำเป็นต้องมีวรรณยุกต์ครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ตอบถูกอีกแล้วครับรับไปเลยครับเป็น สี่พัน บาท มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับดูซิว่าจะทำแจ็คพอตแตกได้หรือไม่ข้อสุดท้ายครับผมมีคำกริยาครับที่เกี่ยวกับไฟ คำกริยาที่เกี่ยวกับไฟนึกถึงอะไรบ้างครับพ่อครับ
เปิดไฟปิดไฟ
เล่นแล้วครับนึกถึงอะไรครับ
พ่นไฟครับ
พา โอ้บนซะเต็มที่เลยนะแม่ล่ะครับ
ใส่ไฟค่ะ
อุ้ยจะดีเหรอครับแม่
นี่แม่ใส่ไฟใส่เตาไง
อ๋อ
เออ
โล่งอกไปทีรู้จักคำกริยาที่เกี่ยวกับไฟเยอะแล้วแต่จริงๆมันมีเยอะกว่านั้นครับเราไปดูดีกว่าครับว่าวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างไปเลยครับ อุ๊ย
จุดจุด
จุด
จุดเหรอ
ไฟ
ขีด
ขีดไฟไม้
ขีดไฟ
ขีดไฟ
ขีดไฟอ่ะไม้ขีดไฟ
จุดไฟมีอะไรอีก
จุดไฟ
ขีดไฟ
ขูดได้ไหม
ขูด
ขูด
คิดว่ามันจะเป็นคำว่า
จุด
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 จุดไฟ
จุด
จุดไฟ
ถูกต้องครับ จุดคือ ทำให้ไฟติด ในที่นี้ก็คือการทำให้ไฟติดด้วยก้านไม้ขีดครับอ่าไปดูคำต่อไปกันครับ อ่า
ย่าง
ย่างเหรอ
พ่นไฟ
มันนั่นเกี่ยวไฟอยู่อะไรนะ
พ่น
พ่นไฟ
พ่น มีลิก
เป่า
เป่าเหรอเผา
เผา
เผา
นึกดีๆมันคือ
พ่นไฟ
พ่นเหรอพ่น
พ่น
ลน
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 อ๋อลน
ลน ลนคือการเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปใกล้ๆไฟ ให้ร้อนแค่ผิวๆครับ ลนไฟที่เนื้อวากิวเหมือนในภาพที่เราได้ชมเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับ สองคำนี้ตอบผิดไม่เป็นไร เพราะยังไม่ใช่คำถามพร้อมแล้วเข้าสู่เกมท้าข้อที่สาม ขอท้ายตอบว่าคำกริยาคำนี้คือคำว่าอะไรไปชมเลยครับ
จุด
ผิงไฟ อังไฟ
เป่า
อังไฟ
อังไฟ
มีอะไรครับ
ผิงผิง
ผิง
ผิง
ผิงไฟ
ผิงไฟ
เนี่ยมี
ผิงไฟ
ผิงไฟอังไฟ
ผิงไฟ
อังไฟ อ่ะผมเป็นตัวเลือกให้ครับสองตัวเลือกของผมน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควร นะฮะ กอไก่อังขอไข่อิง พร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไปเฮ้ยทำไมทุกคนรอลอกลูกอ่ะ
อัง
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะคุณพ่อคุณแม่ทำไม
ถ้าอังไฟ <laughs> ลูกไปเร็วมาก
รอดูน้องเลสอ่ะเอาเอางี้ก่อนแยกก่อน อังมันเป็นยังไงกับอิงมันเป็นยังไง
อังอย่างเงี้ยอังไฟ
อังเนี่ยประมาณเนี้ยอังเมื่อกี้
อังอัง
อัง
อัง
แต่อิงนี่ไม่ชัวร์อิงไฟอิงมันเหมือนมันต้องเข้าไปชิดป่ะชิดไปเลยอย่างเงี้ยอิง
อิงยังไง เอาแต่เมื่อกี้เขาก็เหมือน
อังมันจะมันมันจะไม่ชิดเท่าไหร่มันจะห่างๆหน่อย
ใช่แค่อังไฟ
รอ
อังไฟ
อังไฟ
คุณแม่มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
แม่ว่าเป็นอัง เพราะว่าอังไฟ
แล้วอิงมันยังไง
อิงมันต้องชิดเหมือนที่พ่อบอกหรือเปล่าแบบเออ
อิงกันเงี้ยเหรอ
<laughs>
แบบคนเคียงเอียงอิงกัน
ใช่ใช่มันอิงกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่า อ๋อเออโอเคโอเค มั่นใจนะ
มั่นใจ
โอเค งั้นเราไปชมเฉลยกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าใช่อังหรือไม่
คือคือ
ใช่เปล่า
ใช่
เขาปล่อยพลังอยู่เปล่า
<laughs>
เขาปล่อยพลังอยู่เปล่า
อัง
อังเปล่า
อัง อัง อัง
หรืออังเว้ย
อังเย
ถูกต้องคำ
้
แจ็คพอตแตก
นี้คือคำว่าอังแน่นอนครับซึ่งอังเนี่ยนะก็คือนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปใกล้ๆไฟ เพื่อให้ร้อนหรือบรรเทาความหนาวครับ ส่วนคำว่าอิงครับอิง คือพิง เช่นอิงหมอน อิงไหล่นั่นคืออิงครับเรามีภาพให้ดูด้วยครับ นี่อิง นี่ก็เรียกว่าอิงอ่า อ่า แล้ววันนี้ครับครอบครัวแพร่แสงเอี่ยมครับรับไปเลย หกพัน บาท หมดเวลาแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสนุกแล้วก็ได้ความรู้แบบนี้ต้องวิชาภาษาไทยในเกมท้าภาษาไทยเท่านั้นนะครับวันนี้คิวและครอบครัวแพร่แสงเอี่ยมนะครับหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ พูดถึงคำกริยาที่เกี่ยวกับไฟยังมีอีกเยอะเลสนึกถึงอะไรครับ
ดับไฟครับ
ดับไฟดีมากอ่าคุณแม่ครับ
ก่อไฟค่ะ
ก็อะไรนะ
ก่อไฟใช่
ก่อไฟโอ้คนนี้หนึ่งดับคนหนึ่งก่อคุณพ่อครับ
ก่อ
ตัดไฟ
ตัด
ค่าไฟแพง
พ่อพ่อไม่จ่ายเลยเหรอครับ
ไม่ได้จ่ายเลยตัดโดนตัดไฟเลยครับ
ครับ อืมเรามีหลายบ้านเบ้า <laughs> เฮ้ย